กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางกันทรวิชัย เกิดจากการรวมตัวของเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม หลังจากประสบปัญหาด้านสถานที่ในการจำหน่าย การขนส่ง และต้นทุนการผลิตที่สูง เกษตรกรจึงมีแนวคิดในการรวมกลุ่มกันขึ้น เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิก และสร้างอำนาจการต่อรอง เพื่อให้ได้รับราคาที่เป็นธรรม
ครับในปี 2561 นะครับ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดได้มาประสานงานกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัด เพื่อที่จะ จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรที่เป็นนิติบุคคลภายใต้พระราชบัญญัติสหกรณ์นะครับ โดย กลุ่มที่ได้รับการคัดเลือกจากการยางแห่งประเทศไทยคือกลุ่มผู้ปลูกยางกันทรวิชัยนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับ ก็ได้ลงไปดำเนินการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรในรูปแบบของกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์นะครับ แก่ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางกันทรวิชัยนะครับ จนกระทั่งสามารถที่จะ จดทะเบียนเป็นกลุ่มเกษตรกรได้ในปีเดียวกัน
หลังจากนั้นมาก็ได้รับการบริจาคที่จาก สมาชิกของเราพอได้ที่เราก็รวบรวมในปีที่แล้วก็คือปี 63 นะครับ เริ่มแรกๆก็มีสมาชิก มารวมยางได้ก็มาประมาณแค่ ตัน2ตัน แต่หลังจากที่รวบรวม สักระยะหนึ่งก็ส่งผลให้สมาชิกนี่เริ่มทยอยเอายางมารวมกลุ่มกันมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่ได้รับการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกร ก็เริ่มมีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อถึงจุดรวบรวม สมาชิกก็นำยางมาจำหน่ายเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ทางกลุ่มยังให้ความสำคัญในการจัดหาปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสั่งตัดที่มีคุณภาพ หรือวัสดุอุปกรณ์อื่น ๆ ในการผลิตยางก้อนถ้วย ทำให้สมาชิกสามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่ราคาถูกกว่าท้องตลาด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง
ในการจัดทำแผนพัฒนาองค์กรและแผนพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ตามโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจและธุรกิจชุมชนของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในปี 2564 ซึ่งจากการวิเคราะห์ กลุ่มเกษตรกรร่วมกับคณะกรรมการดำเนินการของกลุ่มเกษตรกรก็พบว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยเพิ่งตั้งมาเพียง 2 ปีเศษ ดังนั้นการที่จะพัฒนาให้กลุ่มเกษตรกรเข้มแข็งจะต้องพัฒนาในเรื่องทุนดำเนินงานจึงมีแผนที่จะ เพิ่มทุนภายในและในขณะเดียวกันก็จะต้องเพิ่ม การมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจของสมาชิกกลุ่มเกษตรกรด้วย ส่วนในการดำเนินธุรกิจจะพัฒนา ธุรกิจรวบรวมยางก้อนถ้วยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีการทำปุ๋ยสั่งตัดนะคะ เพื่อจำหน่ายให้สมาชิกกลุ่มเกษตรกร ซึ่งก็จะเป็นการลดต้นทุนให้กับสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรต่อไปค่ะ
กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางกันทรวิชัย มีการจัดทำแผนในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการ และขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของกลุ่ม ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการ และการกำกับดูแลจากหน่วยงานภาครัฐ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางกันทรวิชัย จึงเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งของเกษตรกรผู้ปลูกยางในพื้นที่ ให้เข้าถึงโอกาสด้านปัจจัยการผลิต การเข้าถึงแหล่งเงินทุน มีการรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกด้วยราคาที่เป็นธรรม และเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร ให้แก่สมาชิกที่สนใจ ส่งเสริมให้เกิดความรัก ความสามัคคีกันในกลุ่ม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีของสมาชิก อย่างยั่งยืนตลอดไป